ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิติซ่อนเร้นเรื่องเล่าสยองขวัญ ช่องที่พาคุณเดินทางสู่โลกของความลึกลับและความน่ากลัวกับเรื่องเล่าผีและเรื่องสยองขวัญ ทุกคืนมืดมนที่เราจะพาคุณเข้าสู่มิติที่ซ่อนเร้น ที่ที่คุณจะได้สัมผัสกับความกลัวที่แท้จริง วัดร้างในเขตอุดรธานี ผมชื่อก้อง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว ตอนนั้นผมกับเพื่อนชื่อต้นตัดสินใจไปเที่ยวอุดรธานี เราได้ยินเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับวัดร้างที่อยู่ในเขตนี้ เขาว่ากันว่าวัดนั้นมีวิญญาณของพระที่ยังคงสถิตอยู่ เป็นพระที่สละชีวิตเพื่อปกป้องวัดจากผู้บุกรุกในอดีต ความน่าสะพรึงกลัวของวัดนี้ทำให้เราตัดสินใจไปสำรวจ เราเดินทางไปถึงอุดรธานีในช่วงเย็นวันศุกร์ ขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า เราเช่ารถมอเตอร์ไซค์จากในเมืองเพื่อขับไปที่วัด ถนนทางไปวัดร้างเต็มไปด้วยโค้งและทางลูกรัง ยิ่งเราเข้าใกล้วัดมากเท่าไหร่ ความมืดก็ยิ่งเข้าครอบคลุม ฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีดำสนิท ไม่มีแสงไฟจากบ้านเรือนหรือรถยนต์ เมื่อเรามาถึงวัดร้าง วัดนี้ตั้งอยู่กลางป่า ต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมทั่วบริเวณ เสียงแมลงในป่าเพิ่มความเงียบเหงาให้กับสถานที่ ทางเข้าวัดมีซุ้มประตูที่ดูเก่าแก่และผุพัง ไม้ที่เคยทาสีทองตอนนี้เป็นสีหม่นหมอง เราก้าวเข้าไปในบริเวณวัด บรรยากาศขมุกขมัวและเงียบงัน เราส่องไฟฉายไปที่อุโบสถ โครงสร้างของอุโบสถยังคงตั้งอยู่ แต่มีร่องรอยของกาลเวลาและการถูกทิ้งร้าง หลังคาที่แตกหักเหมือนกับว่าจะถล่มลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ เศษกระเบื้องและใบไม้ร่วงหล่นกระจัดกระจายอยู่บนพื้น หน้าต่างที่ปิดสนิทด้วยไม้แผ่นใหญ่ถูกตอกติดแน่น แผ่นไม้เหล่านั้นขึ้นราและมีคราบเขียวคราบดำเกาะเต็มไปหมด บางแผ่นมีรอยขูดเป็นร่องลึกเหมือนกับมีคนพยายามจะเปิดมันจากข้างใน ผนังอุโบสถที่เคยทาสีสวยงามบัดนี้มีแต่รอยร้าวและคราบสกปรก โครงสร้างบางส่วนเหมือนกับจะพังทลายลงมา ประตูทางเข้าที่สูงใหญ่มีรอยไหม้และถูกปิดตายด้วยไม้ท่อนใหญ่ บรรยากาศข้างในอุโบสถอึดอัดและน่ากลัว มีความรู้สึกเหมือนถูกบีบหัวใจทุกครั้งที่ก้าวเข้าใกล้ อากาศหนาวเย็นผิดปกติแม้ว่าจะเป็นหน้าร้อนก็ตาม แสงไฟฉายของเราส่องไปที่มุมห้องเห็นเงามืดที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหว เสียงกระซิบและเสียงสะท้อนที่ไม่สามารถบอกได้ว่ามาจากที่ไหน ผมพยายามไม่ให้ตนเองกลัว แต่หัวใจผมเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่ก้าวเดิน ต้นบอกว่าเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินตามหลังเขา เราตัดสินใจเดินเข้าไปในอุโบสถ บรรยากาศในอุโบสถยิ่งทำให้ขนลุก แสงไฟฉายที่ส่องลงบนพื้นผนังที่เต็มไปด้วยรอยร้าว และคราบดำเพิ่มความมืดมนให้กับสถานที่ ภายในมีรูปพระพุทธรูปที่ถูกทิ้งร้าง องค์พระที่เคยสง่างามตอนนี้เต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ ใบหน้าของพระที่เคยแย้มยิ้มบัดนี้กลับกลายเป็นเหมือนแสดงความเจ็บปวดและความเศร้า มีธูปเก่าๆที่ยังคงค้างคาในกระถาง กลิ่นธูปที่จางๆผสมกับกลิ่นอับและกลิ่นเน่าของสิ่งที่ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน เราได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนกับว่ามีคนกำลังพูดกัน เสียงนั้นเบาแผ่วเหมือนเสียงของสายลม แต่มันชัดเจนจนทำให้รู้สึกขนลุก ผมส่องไฟฉายไปทั่วห้อง แสงไฟฉายที่ส่องไปกระทบกับเงามืดทำให้เห็นเงาของคนที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวอยู่ทุกครั้งที่เรากระพริบตา ผนังที่เคยมีภาพวาดประดับตอนนี้กลับมีรอยขูดขีดและคราบเลือด บางจุดมีรอยฝ่ามือที่แห้งกรังเหมือนกับมีคนพยายามจะหนีออกไปจากที่นี่ ผมเริ่มรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นเยียบ เหมือนกับมีใครบางคนอยู่ใกล้ๆ แต่ไม่พบใคร แสงไฟฉายส่องไปที่มุมห้อง เห็นเงามืดที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวเอง เสียงกระซิบกลับกลายเป็นเสียงหอนเบาๆที่ฟังแล้วรู้สึกเย็นสั่น ทุกก้าวที่เราย่างไป เสียงพื้นไม้เก่าเพิ่มความเงียบเหงาและความกลัว เหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่ที่นั่นเพียงลำพัง มีบางสิ่งบางอย่างที่คอยจับตามองเราอยู่ในความมืด ทุกครั้งที่เราหันกลับไป เหมือนกับมีเงาที่พุ่งผ่านหลังเราไปอย่างรวดเร็ว ความรู้สึกหวาดกลัวและความไม่ปลอดภัยเริ่มครอบงำ ผมกับต้นมองหน้ากัน เรารู้สึกเหมือนกับว่า มีบางสิ่งที่น่ากลัวกำลังจะเกิดขึ้น และเราไม่สามารถหนีมันได้ เราเดินไปทางด้านหลังของอุโบสถ มีบันไดไม้ที่นำขึ้นไปยังชั้นบน ผมกับต้นตัดสินใจขึ้นไป ขณะที่เราขึ้นไป เสียงบันไดที่กรอบแกรบใต้เท้าทำให้เรารู้สึกระแวดระวัง เมื่อเราขึ้นถึงชั้นบน เราเห็นห้องเล็กๆที่ดูเหมือนจะเป็นที่พักของพระ ประตูห้องปิดแน่นสนิท ผมกับต้นตัดสินใจเปิดประตู เมื่อเปิดออก เราพบว่าภายในห้องนั้นมีเตียงและโต๊ะเก่าๆ แต่ที่น่าสะพรึงกลัวคือ มีรูปพระที่ถูกวางไว้บนโต๊ะ ภาพนั้นดูเหมือนมีชีวิต ดวงตาของพระในภาพดูเหมือนจะมองตรงมาที่เรา ต้นบอกว่าเขารู้สึกเย็นสั่นไปทั้งตัว เราตัดสินใจกลับลงไปข้างล่าง เมื่อเราลงมาถึง เราเห็นเงาของคนที่เดินผ่านไปทางด้านนอก เราตัดสินใจเดินตามไป เมื่อเราออกไปข้างนอก เราเห็นเงานั้นหายไปในป่า ผมกับต้นเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เราเริ่มคิดว่าจะกลับออกจากวัด ขณะที่เราเดินกลับไปที่รถ เราได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้น เป็นเสียงที่เรียกชื่อของเรา ผมกับต้นหันกลับไป เราเห็นเงาของพระยืนอยู่ตรงทางเข้าอุโบสถ เงานั้นไม่ชัดเจนแต่พอให้เห็นถึงรูปร่างของพระที่ยืนสงบและไม่ขยับเขยื้อน แสงจันทร์ที่ส่องผ่านเมฆหมอกทำให้เงานั้นดูขลังและน่ากลัว แสงจันทร์ที่สะท้อนบนผิวเงาทำให้รู้สึกเหมือนเงานั้นมีชีวิต ดวงตาของพระในเงานั้นดูเหมือนจะเปล่งแสงออกมา มันจ้องตรงมาที่เราเหมือนกับจะสื่อสารบางอย่าง ผมรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ รอบตัวเงานั้นมีออร่าเย็นเยียบและเงียบสงัด ความมืดรอบตัวเงานั้นทำให้เรารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในความลึกลับ เสียงลมที่พัดผ่านทำให้เส้นผมของพระในเงานั้นขยับเล็กน้อย แต่เงานั้นยังคงยืนนิ่ง ไม่มีการเคลื่อนไหว ต้นเริ่มกระซิบด้วยเสียงสั่น ก้อง นายเห็นเหมือนฉันไหม ผมพยักหน้าเบาๆ เรารู้สึกเหมือนกับถูกตรึงไว้ ไม่สามารถขยับตัวหรือถอนสายตาไปจากเงานั้นได้ เงานั้นเริ่มเคลื่อนที่อย่างช้าๆ มันเคลื่อนมาทางเรา ทุกก้าวที่มันเคลื่อนมา ผมรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่กระจายออกมา เสียงลมที่พัดผ่านหูเราดูเหมือนกับเสียงหอนของวิญญาณ ความมืดรอบตัวเริ่มเข้มข้นขึ้น เหมือนกับว่าเงานั้นดึงดูดความมืดมาใกล้เรา ผมกับต้นเริ่มถอยหลังอย่างช้าๆ แต่เงานั้นยังคงตามมา มันเหมือนกับว่าเงานั้นไม่สามารถหลุดพ้นจากเราได้ เราเริ่มรู้สึกว่าความกลัวกำลังกัดกินหัวใจเรา หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ขณะที่เงานั้นใกล้เข้ามา เราสังเกตเห็นว่ามือของพระในเงานั้นยื่นออกมา เหมือนกับจะขอความช่วยเหลือ แต่ในความเป็นจริง เรารู้สึกเหมือนว่ามันกำลังจะดึงเราไปอยู่ในโลกของมัน ความหวาดกลัวถึงขีดสุด เราต้องหนีจากที่นี่ ผมกับต้นหันกลับและวิ่งออกไปโดยไม่หันกลับมามอง เสียงลมที่พัดผ่านกลายเป็นเสียงกรีดร้องเบาๆ เสียงนั้นตามมาเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังไล่ตามเรา เราวิ่งไปจนถึงรถมอเตอร์ไซค์ ความรู้สึกหวาดกลัวทำให้เราไม่สามารถหายใจได้ตามปกติ แต่เราไม่หยุด เราขึ้นรถและขับออกไปอย่างรวดเร็ว หัวใจเรายังคงเต้นแรง เรายังคงรู้สึกถึงสายตาของเงานั้นที่จับจ้องเรา และรู้ว่า แม้ว่าเราจะหนีไปไกลแค่ไหน ความหวาดกลัวนั้นยังคงติดตามเราไปตลอด ขณะที่เราขับไป ผมรู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่เบาะหลัง แต่เมื่อผมหันกลับไปดู ไม่มีใครอยู่ เราไม่หยุดจนกว่าจะถึงที่พักในเมือง คืนนั้นเรานอนไม่หลับ เรายังคงคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวัด วันรุ่งขึ้น เราตัดสินใจไปถามคนในท้องถิ่นเกี่ยวกับวัดนั้น คนในหมู่บ้านบอกว่า วัดนั้นเป็นวัดที่เคยมีพระอาศัยอยู่มากมาย แต่ในอดีตเกิดเหตุการณ์ที่พระถูกฆ่าตายในวัด หลังจากนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก วิญญาณของพระยังคงอยู่ที่นั่น พวกเขายังเล่าต่อว่า วิญญาณพระนั้นไม่เป็นอันตราย แต่เขายังคงเฝ้าวัดและรักษาความสงบ ผมกับต้นฟังแล้วรู้สึกหายใจไม่ออก เราเข้าใจว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้นในวัด เรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้เรารู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์และความเงียบสงบของวิญญาณพระที่ยังคงสถิตอยู่ที่นั่น หลังจากนั้น เราไม่ได้กลับไปที่วัดนั้นอีก แต่เรื่องราวนี้ยังคงฝังอยู่ในใจเราเสมอ ทุกครั้งที่คิดถึง เรายังคงรู้สึกเย็นสั่นไปทั้งตัว และรู้ว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงอยู่ที่นั่น เฝ้าดูและรักษาความสงบของวัดร้างในเขตอุดรธานี